สวัสดีครับ ผมอ้ายฟลุ๊คมักเลาะนะครับ ผมมื้อนี้อ้ายฟลุ๊คมักเลาะนะครับมีโอกาสได้มาเที่ยวนะครับเขากระดงนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม เอาไปขึ้นเขากระดงกันได้ครับผม ครับผมตอนนี้นะครับเขากำลังสี ย่างขึ้นนะครับ เขากระดงนะครับผม มื้อนี้ก็มาเที่ยวกับ คุณแม่นะครับ ผมแม่สวัสดีแน่สวัสดีแน่สวัสดีแน่สวัสดีครับสวัสดี ว่า บอกสวัสดีกล่องก็ว่าสวัสดีครับผมอยากอายกล่องไปนะครับ ผม มาสิขี่รถขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันสามารถขี่รถยนต์ขึ้นได้นะครับ แต่ว่า แม่เราบ่อยาก ขี่รถขึ้นนะครับ เพราะว่าเราว่าเราอยากออกกำลังกายนะครับ ผม ก็เลยพาเราออกกำลังกายนะครับ ผมมื้อนี้ รองเท้ากับว่าพร้อมนะครับผม สูงมันคักสูงเนี่ยจริงๆเลยครับ
เฮ้ยปวดขา
จะบ่เคยอยากเห็นเทียนบ่
เคยล้างอยู่หลายเรียยังไม่คือเก่า
อย่าแลนขึ้นห้อยค่อยๆย่าง นะครับคุณแม่นะครับ อยากแลนขึ้นนะครับโชว์กำลังนะครับของท่านเฒ่านะครับ ผม ครับผม นะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรปะเนี่ยคำยาววะปะเนี่ย ลิ้นหอยเลยปะเนี่ย ไปยัง นะครับผมข้างล่างสวยงามมากนะครับ ยางมากนะครับผม เอ้ย เป็นไหน เป็นไหนบัน เป็นไหนเมียปะ ฮะ
เย่
เมียก็ <laughs> อย่าพอมันสิเมียอะไรก็ฟองยางขึ้น ตอนยางลงอีกได้บันนี่ไม่ได้ยางขึ้นอย่างเดียวดิ กลับขึ้นไปเอารถบ่ เด้ เอาสั่นไปสู้ต่อ ครับผม วันนี้เขากะยาง สิฮอดนะครับ ฮอดแล้วนะครับวันนี้ครับบน ยอดของเขากระดงครับ มาปะเนี่ย แล้วคุณแม่ครับผม อีกน้อยเดียว เขาขึ้นมา นะผม เมียบ่เมียครับเบิ้งสีหน้ารถครับ เมียเบิ้งจากสีหน้านี่ เป็นไงไหวปะ ไหวสองนิ้ว ครับผมวันนี้เขาจะไปไหว้พระกันเนาะครับผมไปเลยครับ ครับผมตอนนี้เขากะฮอดหม่องนะครับ รอยพระพุทธบาทนะครับ บนเขากระดง นะครับ ให้นตีละครั้งก็มี นะครับมีละครั้งนะครับนี่ครับ รอยพระพุทธบาทนะครับผม นะครับ นะครับอันนี้ก็หินนะครับโบราณนะครับผม กิ้งกิ้ง <laughs> หลังเก็บ ไป ครับผมหลายคนอาจจะบ่เคยเห็นนะครับ หินลอยน้ำนะครับผม พระบาหินลอยน้ำนะครับ นะครับ เป็นหินบาซอลต์นะครับผม หินลอยน้ำได้นะครับ มีคนเคยเห็นปะ พาเบิ้งนะครับ ครับผม มันลอยน้ำนะครับนี่ มันเป็นหินนะครับนี่ นะครับ เป็นหิน แต่ว่ามันลอยน้ำได้นะครับนี่ บ่จมนะครับผม นะครับก็ลอยขึ้นมานะครับหินลอยน้ำนะครับผม คันผู้ใดอยากเบิ่งหินลอยน้ำก็มาเบิ่งได้นะครับ ผมอยู่ เขากระดงนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม เดี๋ยวเขาก็สิไป ไหว้พระนะครับ ผมโอ้พระงามครับผม อยู่ทั้งภูเขานะครับกับคุณแม่นะครับกับบูชาดอกไม้ธูปเทียนกับสิไหว้พระนะครับบัดนี้ นะครับผมสำหรับบรรยากาศนะครับข้างเทิงกับเห็นเบิดนะครับผม บรรยากาศเย็นดีนะแม่เย็นดีปะ เย็นดีนะครับผม บรรยากาศนะครับข้างเทิงนี่สิมองเห็นทุกอย่างนะครับผม ว่าสิเป็นนะครับ ตรงนั้นอาจจะเป็นสนามช้างนะครับ สนามแข่งฟุตบอลนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสนามแข่งรถนะครับ ผมที่เขา มา แข่งขันโมโตจีพีนะครับ ตรงนี้ตรงนั้นก็จะเป็นสนามบอลนะครับผม นะครับผมข้างเทิงนี่อากาศก็เย็นสบายนะครับ มองเห็นทิวทัศน์ของเมืองบุรีรัมย์นะครับผม
บ้า
เขากระดงนะครับผม กสิมีนะครับด้านขายน้ำนะครับ ผมร้านขายของฝากก็มีนะครับ ผมสำหรับไผนะครับ มาแล้วนะครับ อยากได้ของฝากนะครับ กลับไปบ้านนะครับ กลับไปให้พี่ให้น้องนะครับ ผม ก็มีนะครับร้านของฝากนะครับ มีหลายอย่างนะครับ เป็นผ้าไหมนะครับ ผ้าไหมก็มีนะครับ พวกน้ำพวกขนมก็มีนะครับ ครับผม บัดนี้นะครับไหว้พระเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็สิพาคุณแม่นะครับ ย่างลงนะครับ ผมบัดนี้สิเดินทางลงนะครับ ผม มาบัดนี้เฮา ลงบัดนี้ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องอ้ายฟลุ๊คมักเลาะหน่อยด้วยครับเทื่อหน้าอ้ายฟลุ๊คมักเลาะสิพาไปเลาะไสนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ